ผมว่าความเชื่อเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆ จับต้องไม่ได้ มองไม่เห็น เป็นได้เพียงแค่นามธรรม และนำมาซึ่งความรู้สึกอะไรบางอย่าง แต่ความรู้สึกนั้นกลับยิ่งใหญ่ จนสามารถเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นแรงที่จะขับเคลื่อนร่างกายและจิตใจ จิตวิญญาณ ให้ก้าวไปสู่จุดหมายสูงสุดที่เราหวังใจไว้ และในวันนี้เราได้มาพบกับแขกรับเชิญคนหนึ่ง ซึ่งเขาเปรียบตัวเองว่าเป็นผู้รับใช้ของวงการดนตรี Underground ของเมืองไทย และอะไรที่ทำให้เขารู้สึกแบบนั้น เราจะพาไปพบกับตัวตนและความเชื่อของเขา พี่ยศพี่ผมจะเรียกพี่ว่ายังไงดีเป็นeditor หรือว่าเป็นคอลัมนิสต์นะพี่
เป็น คอลัมนิสต์ด้วยครับ
คอลัมนิสต์
ประมาณนั้น
ก็ผมคิดว่า เห็นรูปร่างหน้าตาพี่แล้วแบบว่าเฮ้ย คอลัมนิสต์นี่มันน่าจะเรียบร้อยในสมัยของคนเก่าๆอะไรคอลัมนิสต์เรียบร้อยวิจารณ์นู่นวิจารณ์นี่แต่พี่ดูแบบโหเป็นนักดนตรีมากเลยอะ
<laughs> ครับ ครับผม
พี่เริ่มมาเป็นตรงนั้นได้ยังไงครับ
ก็เมื่อก่อนก็ทำงานเป็น พนักงานประจำออฟฟิศทั่วไป
ครับ
นะครับแต่ว่าเผอิญว่า ทำอยู่ในสายของหนังสือ
อืมอืมอืม
นะครับ ที่บริษัทแห่งหนึ่ง
ครับ
ยักษ์ใหญ่ของประเทศแห่งหนึ่ง
ครับพูดได้นะฮะ
ครับผมก็อมรินทร์เนี่ยแหละครับ
โอเค
ครับผม
ฮะ
ก่อนที่จะทำอมรินทร์เนี่ยตอนนั้นก็แบบไปทำอยู่ร้านมิวสิกวันด้วย
อืมอืม
เพลง ก็โดนปลูกฝังคือบ้านผมก็ปลูกฝังเรื่องการฟังเพลงแล้วพอมันชอบปุ๊บ
อืม
ตอนนั้นเรียนด้วยก็เลยไปทำมิวสิกวันเป็นพาร์ทไทม์แผ่นเพลินแกะกระจุยฮะฟังทุกแนว
อื ม ครับครับฮะ
ฮิปฮอปยัน classical คือบางทีพอเป็นพนักงานขายแล้วมันก็เลยแบบ
อืม
มันต้องตอบได้บ้างต้องไปหาอะไรให้เขาบ้าง
ครับเออเออเออ
พอทำมิวสิกวันเสร็จได้อยู่ประมาณเกือบปี
อือฮึ
ก็ออกแล้วออกเสร็จปุ๊บก็มาทำเนี่ยครับบริษัทอมรินทร์
ผมตั้งแต่สมัยเทปเลยดิพี่
เทปเลยฮะซีดีเมื่อก่อนพวก
อืม
สายหลังสวนพี่
เออเออ
พวกบูบาอะไรเงี้ยเมื่อก่อน
ครับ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 
ก็ชอบมาซื้อหรือว่าพวกสายฮิปฮอปก็มีตอนนั้นก็กำลังมาเหมือนกันแล้วก็พวกสายเมทัล
อ่าฮะ อืมอืมอืม
ที่แบบ เมื่อก่อนที่แบบหาฟังไม่ได้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
บางยี่ห้อเนี่ยต้องบอกเลยว่าเทปผีบางยี่ห้อเนี่ยมาซื้อแผ่นที่มิวสิกวันแล้วเอาไปปั๊มก็มี
เออ
พอไปทำอยู่อมรินทร์
ครับ
ก็ชอบเรื่องอ่านอีก
ครับพี่
ก็พวก magazine เพลงในบ้านเราก็อ่านหมดทุกเล่ม
อืมอืมอืม
หรือว่าวิทยุผมก็เคยไปออก
อืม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 
ของ พี่ตาวเมื่อก่อนเป็นรายการ Power Play
ครับพี่
เขาก็เคยเชิญผมไปออกไปพูดถึงเกี่ยววิธีการหาเทปฟังแปลกๆอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
เมื่อก่อนนี้ก็เคยไปป้วนเปี้ยนอยู่เนี่ยก็หนังสือเพลงก็ป้วนเปี้ยนอยู่แค่นี้จนกระทั่งก็เนี่ย ก็เลยจับพลัดจับผลูใช่มาก็มาอยู่ที่นี่ตอนนั้น
มาอยู่ที่นี่
ลาออกจากงานประจำครับ
ครับผม ทำไมอ่ะ
ก็ ผมรู้สึกว่าแบบ
เบื่อ
บางทีแบบพอไปทำพองานอดิเรกผมเนี่ย เรื่องฟังเพลงอะไรเงี้ยพอมันเยอะขึ้นแล้วเนี่ย
ครับพี่
แล้วตอนนั้นพอที่อยู่อมรินทร์ก็แบบไป เขาเรียกเป็นพนักงานขายต่างจังหวัดซึ่งต้องเดินทางทั่วประเทศ
อืม ครับพี่ตอนทัวร์เหมือนกัน
ในรถผมก็จะมีหนังสือกับเทปอยู่แค่2อย่าง
ฮะ แต่ยังไม่ได้เข้ามาทำในหนังสือคอลัมน์
ยังครับผม
ยังใช่ไหมโอเคงั้นเริ่มตรงนั้นก่อนโอเคครับ
ครับผม คือพอได้ฟังเนี่ยปุ๊บแต่ว่าก็มีแบบว่าแอบก็ไม่ได้แอบนะก็แบบงานอดิเรกคือก็ฟังเพลงแล้วก็เขียนเมื่อก่อนก็เขียนส่งพวกเว็บไซต์
อืม ครับครับครับ
เด็กไทยใจ hardcore .com อะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
เมื่อก่อนก็ฟังแล้วก็เขียนก็เร
อ๋อิ่
ม
แล้วมีคนตอบรับเป็นไง
ก็มี
แล้วฮะ
บอกเอ้ยเห็นพี่เขียนลงนี้ผมเลยไปฟังตามอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
คือเมื่อก่อนมันเหมือนแบบเราแบบรีวิววงที่แบบไม่มีใครรู้จักแล้วพอคนแบบ
อืม
นั่นปุ๊บ ก็เลยไปตามฟังใช่ตามไปฟังอะไรเงี้ยครับ
ก็คนเอาไปฟังโอเค อืมโอเคอะไร
พอฟังเยอะๆเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
ก็พอดีว่ารุ่นพี่เปิดร้าน Immortal Bar
อืมอืม
ที่ข้าวสารนะครับแล้วก็พี่เอฟหลักฟ้าสารกุลนะฮะ
อืม
คนที่จัดงาน Demonic Concert
ครับพี่
สายเมทัลอันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ผมจะเข้ามาทางนี้นะ
ทางเมทัลจุดเริ่มต้นโอ
ใช่ครับผม แล้วก็พอ ไปช่วยรุ่นพี่เปิดเพลงกลางคืนดีเจนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็ตื่นสายเอาง่าย
เออ
ไปทำงานสาย ตอนนั้นก็ทำอมรินทร์อยู่ก็จะ10 ปีอะ
อืมอืมอืม
ก็โดนยื่นโนติสมาบอกจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าจะเขียนใบลาออก
โอเค
ตอนนั้นผมรู้สึกว่า choice หลังมันน่าจะเหมาะกับผม
โอเคงั้นก็เขียนดีกว่า
เขียนดีกว่า ก็เลยออกมา
<laughs> เออก็เลยออกมาทาง เมทัลจัดงานอะไรใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะตอนนั้นผมก็จัดงานไปด้วยแล้วเริ่มจัดงานไปด้วยแล้ว
โอเค อืมอืมอืม
เริ่มรู้สึกแบบเฮ้ย มันน่าจะรอดนะ
ครับพี่แล้ววงแรกจัดใครครับ
เอ๊ะโอ้โหลืมนะน่าจะเป็นพวกวงพังจากอเมริกาหรือยุโรปบางวงเนี่ยผมจำไม่ได้ก็เป็นพวกสายพวกแบบหนักๆพวก punk hardcore grindcore อะไรพวกเนี้ย
อืมอืม ครับพี่ อืมอืมอืม
ครับ
แล้วสมัยนั้นเขาเป็นไงพี่เมืองไทยยังเข้าถึงไหมฮะตรงนั้น
อู้ผมว่าก็ยังดีกว่าสมัยนี้นะ
อืมจริงเหรอพี่
ใช่มันเขาเรียกว่าดีกันแบบ
เฮ้ย
ได้อย่างเสียอย่างอะไรเงี้ยดีอย่างหนึ่งก็เสียอย่างหนึ่งอย่างเมื่อก่อนเนี่ยมันก็เรียกว่า
ครับพี่
พอเวลาคนจัดงานเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยอุ้ยปีหนึ่งอะต้องเรียกว่าปีดีกว่า
อืม ใช่ไหมเออ
ปีหนึ่งกว่าจะจัดงานกันทีที่แบบ 2-3 งานอะไรเงี้ยใช่ไหม
ได้ทีเดียว เออเออเออ
พอจัดทีปุ๊บเอาแห่กันมาโอ้โหเป็นร้อยๆ
อืมอืมอืม
ไปดูโอ้โหชอบเจ๋งไม่เคยดูเลยเฟี้ยวอะไรเงี้ยแต่พอมาเดี๋ยวนี้แบบ
อืมอืม มันงานมันเยอะเปล่า
โหมัน เยอะมากก็เดือนหนึ่งแบบ
เยอะมากนะพี่นะ
4-5 งาน
เออ
มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าความน่าสนใจมันก็เลยลดน้อยถอยลงคราวนี้มันอยู่ที่คนแล้วว่าจะ
อืม
support
จะเสพตรงไหน
จะเสพตรงไหนจะ
save money ด้วย
ใช่ครับพองานเยอะบางทีก็เนี่ยแหละฮะมันก็เป็นข้อเสีย
<laughs> ใช่ใช่ อืมอืมอืม
พอเมื่อก่อนงานน้อยมันก็แบบโอ้โหอั้นเมื่อไหร่จะได้ดูอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ
ใช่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  อ๋อพี่ก็เริ่มโอเควิจารณ์เพลงมาบ้างในเว็บไซต์ใช่ไหมฮะแล้วก็ทำคอนเสิร์ตมาแล้วก็เข้ามาในนิตยสาร
ครับ
กีตาร์แม็กได้ไงพี่
ครับตอนนั้นก็พอลาออกใช่ไหมครับผมก็ ตกงานอยู่ 3-4 เดือน
อืม
ก็ตอนนั้นก็จัดงานเหมือนกัน
อ๋อแต่ไม่ถือว่าตกงานเลย
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะมาทำสิ่งที่เรารัก
ก็จะเอางานอดิเรกมาเริ่มมาทำเป็นงานประจำลองดูว่าแล้วตอนนั้นก็กำเงินอยู่ประมาณเกือบ
อ่าอ่า
5-6 หมื่น
อืมอืมอืม
ออกมาโดยที่แบบว่ามี pocket money อยู่หน่อยนึงอะเอาง่ายๆแล้วก็
อืมอืม
มีเงินเดือนที่เก็บเหลืออยู่จากการจัดงานบ้างเจ๊งส่วนใหญ่จะเจ๊งทุกงาน
อืม
จะขาดทุนทุกงานนะครับแล้วก็
แล้วพี่ไม่ท้อบ้างเหรอเวลาอย่างนั้นอะ
คือตอนนั้นด้วยความที่แบบเอาเงินเดือนของตัวเองไปจัดเนี่ยมันรู้สึกสนุก
บอกว่าไม่เอา อืมอืมอืม
แล้วตอนนั้นผม ยังใช้ชีวิตอยู่คนเดียว
ครับครับ
มันฟรีสไตล์แบบโลดโผนไม่มีครับทุกวันนี้ก็ยังไม่มีครับผมผ่านตรงนี้เลย
ยังไม่มีครอบครัว โอเค
ครับก็ยังฟรีสไตล์แล้วก็ยัง
<laughs> ยังจองไว้นะเดี๋ยวเป็นโสดนะครับ
<laughs> แบบ
<laughs> อ่ะเล่าต่อพี่
ยังรู้สึกแบบมันไม่ต้องไปเอาเงินไปใช้อะไรกูเอาผมก็เอาเงินเนี่ยไปจัดงานดีกว่า
อืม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 
จัดงานโดยที่แบบว่าบางทีก็มีเพื่อนจากต่างประเทศส่ง
ครับ
จากไอ้พวกมาเลสิงคโปร์เนี่ยตัวดีเนี่ยอินโดเนี่ยชอบ
อืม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 ส่งวงมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
มันจะเป็นลักษณะ community connection
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยเดี๋ยวมีวงนี้มาเราช่วยกันจัดไหม
อ่าอ่าสมมุติแล้วก็ลงเครื่องอะไรนะค่าเครื่องกันอะไรเงี้ยแบ่งกันอ่าอ่า
ใช่ไหม อารมณ์นั้น มาหารงานหาร ค่าเครื่องกันเราก็ดูเฮ้ยวงมัน พอเราฟังวงเราไม่รู้จักอะแต่แบบอยากดูอะ
อ่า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 
ใครมันไม่มีใครทำก็ทำซะเองเลย
เออ
ตอนนั้นที่ทำด้วยว่าผมเชื่อว่า
อืม
วันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิด เราปลูกเมล็ดพันธุ์เอาไว้เนี่ย
อืมอืม
สักวันหนึ่งเนี่ยมันจะเติบโต
ครับ
เราไม่ได้หวังผลตอนที่เราทำไร่พรวนดิน
อืม อ่าอ่าอ่า
หย่อนเมล็ดลงไป
โอเคก็ต้องรอ
ร อ
อืม ตอนระยะเวลาการรอแล้วพี่พรวนดินพวกแบบว่าอะไรเขาเรียกอะไรนะ สนับสนุนทำให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ยพี่มีวิธีโปรโมทยังไงให้มันอันเนี้ยครับใช่
อ๋อครับ ก็ระหว่างที่รอก็ยังจัดงานแล้วก็ยังเขียนคอลัมน์คือพอได้เข้ามาใน
อืม
The Guitar Mag นะครับ
ครับผมอันนี้เข้ามาแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพอ
โอเค
ทำ The Guitar Mag ก็ มานำเสนอคอลัมน์ของเรา
อืมอืม
ว่าเนี่ยผมมีคอลัมน์นี้มาครับ
อ๋ออ๋อ
คอลัมน์ผมชื่อคอลัมน์ Let's Rock
ครับผม That's rock โอเค
คือเมื่อก่อน The Guitar Mag เนี่ยจะไม่มีคอลัมน์ประเภทนี้เลยก็จะมีแบบวงไทยอะไรนู่นนี่นั่นบาบาบาใช่ครับ
อ่าอ่าแบบกีตาร์อะไรไป
ก็ผมก็มานำเสนอคอลัมน์นี้
พี่เป็นคนแรกเลยไหมอย่างนั้นอะ
ผมว่าน่าจะใช่ครับตอนนั้นก็10
ใช่ไหมอืม
ปีนิดๆแล้ว11 ปีมั้ง
ครับผมครับ
ก็มาบอกทางผู้บริหารบริษัท
อืม
วงสว่างนี่นะครับ
ครับ
ผมจะทำเงี้ย
อ่าอ่าอ่าเออ
เนี่ย ก็ดูว่า เอา
ไม่มีปฏิเสธเขาว่าเอออะไรก็คงใหม่ดีป่ะ
ใช่ แล้วผมก็เลยไล่ยาวตั้งแต่แบบเอาประสบการณ์ตั้งแต่โดนไล่ออกโดนนู่นจัดงานนู่นนี่นั่นเขียนทุกอย่างที่ผมทำมาเนี่ยใส่ไว้ในคอลัมน์ผม
เออ เออเจ๋งอะ
เขียนมาประมาณ11 ปี12 ปีทุกวันนี้ ก็ยังมีคนอ่านอยู่ตั้งแต่
อืมอืม
หัวเกรียนยันตอนนี้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับครับ เออแล้วอะไรคือเสน่ห์ของการวิจารณ์เพลงอ่ะพี่แบบว่าเฮ้ยเอออย่างนี้ดีอย่างนั้นดี
อ๋อโอ้โห
เออเป็นอะไรที่เป็นเสน่ห์ที่แบบเออพี่ชอบเหรอ
เสน่ห์ของมันคือผมว่ามันน่าจะเป็นลักษณะแบบโชว์รสนิยมตัวเอง
พี่ เออ อ่าโอเค
โชว์องค์ความรู้คือการรีวิวอ่ะ อย่างในหนังสือ The Guitar Mag ก็เขียนว่าไม่มีถูกไม่มีผิดการวิจารณ์ไม่มีถูกไม่มีผิด
ใช่ อ่าอ่าใช่
รสนิยมคุณเลย
อ่าอ่า
ผมมองด้านนี้คนอ่านอาจจะมองอีกด้านก็ได้
อ่าอ่า
อย่าเชื่อผมผมมองด้านนี้อย่าเชื่อผมก็ได้
เออเออ ครับพี่ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ การเขียน มันยากตอนเริ่มต้นเนี่ยฮะ
โอ้เหมือนกันผมกำลังจะพูดพี่นะ
โอ้โหมันยากมากไอ้คำใช่ฮะไอ้คำแรกนี่มันโอ้โห
ผมเขียนเพลงนี้ตอนเริ่มนี่แหละ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
ยากแต่พอได้ปุ๊บปื๊ดมาหน้า
แล้วตอนจบด้วยต้องจบให้สวย
โอ้ตอนจบนี่ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ยากเหมือนกันนะฮะพี่ออมนามปากกาพี่มีปะ
ก็ใช้ลีซิกฮะ LEESIC ครับลีซิก
แล้ว
ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าคิดมาได้ไงก็เหมือนแบบ
เออนั่นน่ะดิ
ผมว่าเอา ลีนี่เป็นแส้ภาษาจีน
อืมอืมแซลีเออ
ของที่บ้านแส้ลี ซิกนี่ก็แปลว่าป่วยครับ
signature อ๋อซิกอ๋อมันนึกว่า signature อ๋อโอเค <laughs> โอเค
ตัดตัว K ออก ตอนเมื่อก่อนสมัคร Hotmail แล้วแบบ
ลีซิก
ใช้ตัว K ไม่เฟี้ยวมันต้องมี6ตัวซิกซิกซิก
อ่าเลขโอเคแล้วโอเคสมมุติคนที่อ่าน วิธีการเขียนของพี่เขาจะมีแบบว่าพี่จะมีแบบแนวของพี่ว่าเฮ้ยคนนี้อ่านปุ๊บเฮ้ยพี่ลีซิกแน่เลยใช่เลยอะไรเงี้ย
ของผมก็ จะเน้นในเรื่องของภาษาพูดมาเขียน
อืมอืมอืม
แล้วก็ใส่สำนวนลงไปบ้างนิดหน่อย
อืมอืม
เพราะว่าถ้าใส่พวกแบบประมาณว่าเป็นรูปประโยคที่แบบ เหมือนพวกนิยาย
ครับ
คือพรรณนาแบบโอ้โหกว่าจะ
ให้คนได้คิดไปด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่กว่าจะขึ้นรถเมล์นี่หมดเป็นหน้าหนึ่งอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ผมไง
เออ เออ
ก็เลยแบบเอาแบบรวบๆแบบวัยรุ่นเลยแทงตรงเลยขึ้นรถเมล์เหรอมึงก็ไปเด้อะไรเงี้ย
เออเออ เออ เออเออเออ
ก็ขึ้นไปเด้ขึ้นไปเด้อะไรเงี้ย
เอออ๋อเจ๋งว่ะ
ก็แบบสั้นๆกระชับเอาแบบว่าอ่านแล้วเหมือนแบบผมมานั่งเล่าให้เดย์ฟังเงี้ยครับ
<laughs> ครับครับครับ
ว่า ไปเจออะไรมาวันนี้อะไรเงี้ย
อืมอืม
เล่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อจบ
อืมอืม
ไม่เกิน 5 นาที
อืม
อะไรเงี้ยก็เลยแบบเน้นความสั้นๆเลยบางคนชอบโอ้พี่แม่งเขียนตรงอะไรเงี้ย
เออ
เขียนตรงดีนะครับ
มันต้องเป็นอย่างนั้นนะมันจะได้อ่านง่ายๆด้วย
ใช่ครับ ประมาณนั้น
ต้องบอกว่าสไตล์ของพี่เป็นยังไงพี่มีคำไหมแบบเออนี่ hard อะไรเงี้ย hard หรือว่า อะไรสักอย่างอะมีคำบ้างไหมสไตล์ของพี่อะ
อ๋อ ของผมก็อย่างบางทีก็มีฮะอย่าง เด็ก hardcore ผมว่าพวก hard ดออะไรเงี้ย
อ่าอ่า
พวกแสบดากบี้ติ่ง ทะลุเม็ดอะไรเงี้ย
ทะลุเม็ดนี่แปลว่าอะไรพี่
ไม่รู้ว่าเขาคิดเองบางทีผมก็เขียนเพ้อไปอย่างเงี้ย
เออเออเออ เออเดี๋ยววันหลังผมจะได้เอาเขียนบ้าง
หรือบางทีแบบคนฟังใหม่ๆแบบมาแล้วไม่สนใจผมว่า
เช
ไอ้พวกเด็กหอยเหม่ออะไรเงี้ย
ฟ หอยเหม่อ โอเคหอยเหม่อนี่แปลว่าไอ้พวกช้าอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เปล่าอะก็เหอนั่นแหละครับ
อ๋อ
<laughs>
<laughs> อ๋อต้องมาผันใช่ไหม
เอาฝันหน่อยบางคำก็แบบบางทีแบบติดปลายนวมก็แล้วเขียนอยู่ติดปลายนวมเนี่ย
เออเออ
ประมาณนั้นฮะก็เอาขำๆสนุกสนุก
แล้วมีเคยมีช่วงเวลาที่แบบเฮ้ยคอลัมน์หนึ่งที่แบบว่าเออเหี้ยเขียนไม่ออกมันมีตันบ้างไหมพี่
มีครับผมเกือบบ่อยครับเพราะด้วยความที่แบบเขียนมานานนะฮะ
เออ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ อืมอืม
เขียนมาประมาณ10 ปีแล้วครับก็เลย
อืม
มันก็หมดไส้หมดพุงนะพอเขียนไปก็มันวนกลับมาที่เดิมอ่ะมันเริ่มไม่เอ็กไซส์
อืมอืม เออเออ แล้วพี่ทำยังไงให้ inspiration นั้นกลับมาอีกรอบหนึ่งพี่เฮ้ยนี่เราจะทำยังไงวะ
ต้องลาออกจากงาน
อืม
อย่างนั้น
ต้องลาออกไปเลยเหรอลาออกนี่คือออกไปข้างนอก หรือว่าลาออก
ละไม่บางทีมันจะมี choice เลือกคือลาออกกับพักร้อนยาวๆมันจะมีฮะเพราะอย่างตอนนั้นที่ผมอย่างที่บอกตอนนั้นผมเขียนใบลาออกจากบริษัทเก่า
อ๋อโอเค อืมอืม ครับให้
ช่วงนั้นออกมาปุ๊บมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง
ครับ
ผมลงไปเลยครับสิงคโปร์มาเล
อ่าอ่า
ลงไปเลยนั่งรถด้วยครับไม่แอร์เอเชียเมื่อก่อนยังไม่มี
เออเออ
ก็นั่งรถจากเนี่ย
คนเดียว
สายใต้ใหม่คนเดียวเนี่ยครับ
อืมอืม
สายใต้ใหม่ เขียนอีเมลบอกเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวกูลงไปหามึงที่มาเลนะ
เออ
แล้วด้วยความที่แบบแหมเมื่อก่อนมันก็ไม่ได้ทันสมัยฮะกว่ามันจะตอบกลับมาเราลงไปแล้วไง
เออเออ
เหมือนแบบไปวัดดวงเอาไปตายดาบหน้าเอา
อืมอืมอืม อืม
บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวขอไป นอนบ้านนะที่มาเลก็นั่งรถจากสายใต้ใหม่เนี่ยลงไป
อืม
ลงไปนั่งไปประมาณ24 ชั่วโมงก็ถึงที่กัวลาลัมเปอร์
ครับ อืมอืมอืม
ลงในใจกลางเมืองเหมือนบขสบ้านเขาแหละ
อ๋อเออเออเออ
แล้วก็ คิดในใจพอไปลงเสร็จปุ๊บคิดในใจเพื่อนมันอ่านอีเมลแล้ววะ
เออเออ
ก็เลยไปเช่าร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่แล้วก็ไปดูมันตอบกลับมาว่าอ๋อตอบกลับมาเว้ย แล้วมันก็ทิ้งเบอร์ไว้หน่อย ไปแลกเหรียญหยอดฮัลโหลเฮ้ย what's up ดูดีดันไว้ I'm here อยู่นี่อยู่นี่แล้วเออเดี๋ยวไปรับพูดกันแค่เนี้ยจบแล้วมารออีกชั่วโมงก็มารับแล้วก็นั่งรถต่อไปอีก
เออ โอเค อืมอืม อืม
ต่อไป ยอเหาะอะไรใช่ไหมยอเหาะบาลูอะไรเงี้ยที่ทางติดกับสิงคโปร์ก็ไปดูคอนเสิร์ตแค่เนี้ย
อืมอืมอืม อืม โอเคได้พักผ่อนสมอง
ก็ไปเหมือนไปชาร์จ
อืมอืม
เหมือนแบบเราไปดูวิถีชีวิตคำว่า DIY จริงๆ
อืมอืมอืม
hardcore punk มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งที่ตอนนั้นที่มาเลมันก็แบบ scene มันก็ใช้ได้เหมือนกันใช่ครับ
Inspiration เนี่ยบางทีถ้าเราหายไปมันก็เชื่อตันเหมือนกันไม่รู้ทำยังไงดีวะ
ใช่ครับ
พี่เคยแบบเขียนแล้วก็เฮ้ยเอาอะไรเก่าๆกลับมาเขียนบ้างไหมใช่ไหม
ไม่ค่อยครับ
อืมมันไม่ใช่สไตล์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
อย่างมันจะมีนิดเดียวครับแต่ว่าจะไม่พยายามจะไม่ค่อยจะอยากจะให้แบบว่ามัน fresh อยู่ตลอด
ใช่เออเออ
อยากให้มัน fresh อยู่ตลอดแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะอ่านจริงก็ตามไปอ่านย้อนหลังดิอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ผมนี่ตะบันเอาแบบสดๆแล้วกัน
อืมอืม
ถ้าฉบับไหนเขียนไม่ออกเนี่ยผมก็บอกบกว่า
อืมอืม
เดี๋ยวเอาของคนอื่นมาลงแล้ว
<laughs>
<laughs> ง่ายดี ก็ไม่มี
มีคนหัวเราะข้างหลัง
ก็มีแบบรุ่นน้องอะไรเงี้ยบางคนแบบรุ่นน้องเขาเราก็อยากจะสร้า
<laughs> อ่า อืม
งพื้นที่แบบว่าคนที่แบบ ซุ่มเก่งเงียบนี่
ครับครับ
เอาออกมาเลย
อ่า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 
ก็มีอยู่ก็มีหลายๆคนอยู่ที่แบบว่าพอเขาเขียนได้ผมว่าเอามาลงให้เขาอะไรเงี้ยแล้ว
อ่าอ่ามีเยอะไหมครับพี่อย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็มีอยู่ 2-3 คนเองฮะ
อืม
ที่แบบว่าแบบตามอ่านจาก เฟซบุ๊กเขาแล้วเฮ้ยดูท่าทางเขียนได้ลองมาดูอะไรเงี้ย
ครับผม อืม แต่จากภายนอกนี่โหอย่างสมมติผู้เฒ่าคนแก่อะไรเขาก็มองเด็กพวกนี้มัน ดูสกปรกเนอะทำอย่างนี้นะพี่คิดยังไงกับตรงนั้น
อาจจะ
<laughs> มองแค่เราจากภายนอกอะพี่ว่ายังไง
นี่แหละปัญหาทำให้ทุกวันนี้เขาบอกว่าระเบิดหูกับสักนี่ห้ามเรียน
เออ ใช่ใช่ใช่เออเออพี่คิดว่ายังไงตรงนั้นอ่ะอ๋อ
<laughs> โอ้โหเรื่องนี้ดิ
กระแสแรงมากตอนนี้
ถ้าจะมองในแง่บวกคือมันก็ น้องๆก็เรียนให้จบก่อนก็ได้แป๊บหนึ่งอีกแป๊บเดียว อะไรเงี้ย
แต่มันก็บังคับคนไม่ได้เปล่าพี่
ใช่มันบังคับคนไม่ได้ใช่
เออ
หรือถ้าสมมติว่า คนที่ทำไปแล้วแล้วแบบว่าโดนตีตาไปว่า เป็นอย่างนี้แสดงว่า
อืม
คุณไม่ได้เข้าไปคุกคีกับเขานี่
เออ
ไม่ได้เข้าไปพูดกับเขานี่แบบ
ครับผม
face to face เลย
อืม
แบบต่อหน้าเลยก็คุยกันอะไรเงี้ย hardcore punk music นะครับก็อาจจะฟังดูรุนแรงหรือว่า
แค่ชื่อก็รุนแรง
ใช่ เขาพอบอกว่า hardcore โอ้โหหนักนี่อะไรเงี้ยอะไรวะหนักอะไรเงี้ยแต่เอาจริงนะคุณลองมาสัมผัสตรงเนื้อหาเพลงหนึ่งเขาพูด
เออ เออ อืม
เรื่องดีๆงั้นเลย
ใช่
ไม่ได้แบบด่าพ่อล่อแม่ไม่อย่างนั้นเลย
ใช่ฮะ
อะไรประมาณนั้นคือต้อง อยากให้เขาเข้ามาแบบ มาศึกษาหรือเข้ามาพูดคุยมาอย่างนั้นดีกว่า
อืม
แบบ มายืนดูด้วยสายตาอะไรแปลกๆฟังแล้ว แล้วก็คิดมโนคิดไปเองอะไรเงี้ย
ใช่ผมก็ขอให้ล้อนี้ไม่ผ่านแล้วกันนะครับเพราะว่ามันผมว่าถือว่าเป็นสิทธิ์ของส่วนตัวของบุคคลคนหนึ่งนะฮะ
ใช่ ใช่ครับใช่
แล้วพี่คิดว่าความเชื่อของพี่ในอนาคตมันจะอยากจะให้มันเกิดอะไรขึ้น
อย่างที่บอกเดย์ครับว่าผมว่าทำเทศกาลดนตรีชื่อยศเฟส
ครับ อืม
นะครับ ก็ทำมา3 ครั้งแล้วก็ตั้งแต่ โอ้เกือบ10 ปีแล้วฮะจน
ครับ
ผมว่าผมยังอยากทำอยู่ยังเชื่อว่าถ้าผมทำเนี่ยมันต้องมีคนมาดู
อืมอืม
ยังเชื่อว่าเนี่ยผมยังพอมี power ในการที่จะ
ครับ
ทำก่อนที่แบบว่า
อืม
ไม่ได้ทำไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยอยากทำก่อนที่จะทำอะไรไม่ได้
อืม แล้วพี่เอาความเชื่อตรงนั้นมาจากไหนอะแบบว่า
ครับ พอดีผมมันมีอยู่ประโยคหนึ่งที่มาจากวง hardcore ที่ผมชื่นชอบอยู่วงหนึ่งชื่อวง Indecision
ครับ
เนื้อเพลงเขาพูดเกี่ยวกับความเชื่อของตัวเองเนี่ยคุณต้องเชื่อตัวเองนะ
อืมอืม ครับผม
คุณเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็นเลยแล้วเขามีประโยค
อืม
ภาษาอังกฤษว่า for those I love I will sacrifice
อืม for those I love I will sacrifice โอเคโอเค
ประโยคนี้เลย
อ๋อ
แต่เป็นไทยได้ว่าถ้ามึงชอบมึงเต็มที่ถวายมันไปเลย
เออ เออเออเออ
โอ้ ยแม่งใช่เว้ย
ลุยเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
10 กว่าปีที่ผ่านมาโอ้โหใช้ประโยคนี้อยู่ตลอด
อืมอืมอืม
ฝังอยู่ในหัวเลย
ครับผม
ประมาณนั้น
โอ้เจ๋งอะ พี่งั้นพี่พูดถึงSick of It All หน่อยพี่
โอ้ครับ
วันที่ไหนพี่วันที่เท่าไหร่
พอดีงานนี้ก็ถือว่าแบบมาถึงอีกระดับขั้นของสายผมแล้วฮะ hardcore ประมาณเหมือนแบบเหมือนเดย์แบบได้จัดดับเดอร์
อืมอืมอืม เออเออเออ
เล่นบ้านเราเลยอารมณ์นั้นเพราะ
เออ มา Snoop Dogg มาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
Sick of It All ใช่
เออ
Sick of It All นี่ก็เป็นวง hardcore ยุค 80 80 กลางๆปลายๆเนี่ยครับแล้วก็เป็นเต้ยเรียกว่า
ครับผม อืมอืม
เป็นเต้ยในแนวทางนี้
เต้ยนี่คือ
ก็ตัวใหญ่ฮะ
เอาตัวใหญ่โอเคแล้วพี่ไม่มีศัพท์ของพี่เยอะเหมือนกันนะ
ตัวใหญ่คนรู้จัก ทั้งโลกต้องรู้จักวงนี้เพราะว่า
อืมอืมอืม
ถือว่าเขาเป็นเบอร์เรียกว่าเบอร์ใหญ่แรกๆของนั่นแหละกลางยุค 80 แล้วก็
อืมอืมอืม
ยังไม่แตกวง
ครับผม
รู้สึกปีหน้าจะเป็นปีที่ครบเขาทางวงครบรอบ30 ปีอะ
โอ้ 30ฟู
คิดดู พอๆคาราบาวแล้วครับผมเห็นอย่างนี้ฮะ
เออเออ เออ
นึกว่าคาราบาว <laughs> ก็เลย
<laughs> วันนี้เท่าไหร่พี่
วันที่ 29 ครับผม 29 เดือนกันยายนครับที่
ครับผม
The Rock Pub
ที่ The Rock Pub นี่อยู่ตรงไหนพี่
ใช่ครับ The Rock Pub ราชเทวีครับ
ลาดเทวีครับ
แล้วก็วงไทยอีก2วงครับวงสันดาน
อืม
นักร้องนำนี่
เฮ้ย น่าดูนะ
เกิดมาเป็นพังโดยเฉพาะ
ครับผม
วัดเซนติเมตรยังวัดไม่เป็นเลยครับพังแค่ไหนเลยครับ
<laughs> วัดเซนติเมตร <laughs> ทำไมอ่ะ
วัด พอดีเคยมันเป็นเรื่องโจ๊กครับพอดีแบบ
เออ
เคยไปช่วยงานเพื่อนเพื่อนบอกเอ้ยไปวัดไอ้นั่นหน่อยวัดไงอะพี่เซนติเมตรมึงรู้จักไหมเนี่ย
ครับ เออ
อะไรเงี้ยยังแบบโอ้โหงง
อ๋อ
ชีวิตเขาพังมากเวลา
เออเออเออ
ร้องแล้วอารมณ์ร่วมปุ๊บก็ถอดทุกชิ้น
ครับ อืมอืม โอ้โหอย่างเลยนะ
เหลือได้ เลยนะ วงนี้เฟี้ยวครับสันดานเป็นวงไทยพัง
โอเคงั้นสาวๆไปดูกันนะ
แล้วก็อีกวงครับ10 บาท per hour ครับ 10 บาทชั่วโมงหนึ่ง
เป็นบัตรเพื่อเอา อืมอืมอืม
วงนี้เป็นวง hardcore รุ่นใหม่ เป็นวงเขาเรียกสายบู
สายบู๊เป็นไงบู๊ขนาดไหนฮะ
คือเล่นปุ๊บ หน้าเวทีต้องมี
ลุย
mosh pit
เออเออเออ
เขาเรียก pit circle pit หรือ mosh pit กระโดดโลดเต้นแล้วบ้าพลังถีบต่อยกันเองอะไรเงี้ย
อ่าอ่า เออเออ เออเออ
เขาเรียกว่าพวกแบบ พวกเวลา mosh อะไรเงี้ยเหวี่ยงแขน
เออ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 
มีท่งมีท่าว่ายน้ำตกปลาอะไรเงี้ยมีหมดอเมริกันฟุตบอลชนพุ่ง
ครับ
วงนี้เขาจัดให้ครับ
เออสุดยอด
support violence นะฮะวงนี้
อ่า
ไม่รู้จะ support อะไร violence สนับสนุนความรุนแรงครับวงนี้แล้วก็บัตร1,000ฮะ
พี่ บัตร1,000โอเคไม่แพงเลย
ครับ ก็น่าจะคุ้มค่ากับคนที่ชอบอยากดูวงที่แบบเป็นเรียกว่า legend ที่แบบยังมีลมหายใจเงี้ย
อืม อืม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 
เพราะจบจากนี่ไปเขาครบ30 ปีเราอาจจะไม่ได้ดูเขาอีกก็ได้
อืม
ผมจัดมาหลายรายงานตั้งมานานเนี่ยพอมาเล่น แล้วกลับไปทุกวันนี้ก็ไม่เจออีกเลยก็มี
อืม
ขนาด keep contact อะไรเงี้ยก็ยังมีบ้างแต่แบบก็บางคนก็เลิกเล่นแล้ว
โอ้ แต่ยังติดต่อกันอยู่ใช่ไหม อืม อืมอืมระยะเวลานะ
มันก็ล้มหาย ใช่ฮะบางวงมันก็เลิกเล่นบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม ครับผม
มาดูก่อนฮะได้เปรียบ
อืมโอเค
คุยยันลูกบวชอะบางทีนะครับ
บัตรราคา1,000ประตูเปิดกี่โมงอะ
ทุ่มหนึ่งครับ
ทุ่มหนึ่งนะมันแน่โอเคนะครับก็พี่ขอบคุณที่เสียเวลามาให้กับผม
นะครับ ครับผม ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับ
ผมครับ
ผม
แขกรับเชิญของผมในวันนี้ ที่มีความรักในดนตรี แนวเพลงที่เรียกว่าดนตรีอันเดอร์กราวด์ และมันก็เป็นทั้งงานและเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเขาอย่างแยกกันไม่ได้ เขาได้ซึมซับ บทเพลงแนวนี้ทำให้เกิดความหลงใหลจนเขาเรียกตัวเองว่า เป็นคนรับใช้ของดนตรีที่เขารัก ยศ ศรันย์พงศ์ สุภานนท์ แต่บนเส้นทางของความเชื่อ ยังมีผู้คนอีกมากมาย ที่รอให้ผมออกไปค้นหา และนำเรื่องราวของพวกเขามาถ่ายทอด เพื่อตอกย้ำความเชื่อ มีพลังมากเพียงพอที่จะพาเราไปสู่ปลายทางที่เกินกว่าจินตนาการของเราได้ ขอเพียงแค่เรา believe it
แต่โมเสสทูลพระยะโฮวาว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์มิใช่คนพูดคล่อง ทั้งในกาลก่อน และตั้งแต่เวลาที่พระองค์ ตรัสกับผู้รับใช้ของพระองค์ แต่ข้าพระองค์เป็นคนพูดไม่คล่องและพูดช้า พระเยโฮวา จึงตรัสกับท่านว่า ผู้ใดเล่าที่สร้างปากมนุษย์ หรือทำให้เป็นใบ้ หูหนวกตาดีหรือตาบอด เราพระเยโฮวาเป็นผู้ทำไม่ใช่หรือ อพยพ บทที่ 4 ข้อที่ 10 ถึง 11
คุณทำได้ทุกอย่างเพียงแค่คุณ believe
Believe it. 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 Believe it.